สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมลานจอดรถครับที่บริษัท มีหลายบริษัทครับจอดที่นี้ ไม่ได้อัพวีโอนานเลยครับ ฝนตกด้วยวันนี้มีงานครับไปแม่สอด ถ่ายรถอันนี้ห้องพักของคนรถนะครับ ลานมีแต่ วอลโว่นะครับที่บริษัทมีสแกนเนีย ของกัปตันครับบริษัทกัปตัน จะเป็นสแกนเนีย นี้ เป็นลานจอดของบริษัทจอดรวมกันหมดเลยนะครับอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมจอดอยู่ข้างในนู้นเดี๋ยวจะเอารถไปที่งานก็ต้องมาเจอข้างนอกอีก เพราะว่ามีรถที่ ร่วมงานด้วยกันจอดอยู่ แกไปไหนเนาะฝนตกอากาศเย็น ไปแล้วพีทก็มีงานคนรอเติมน้ำมัน รถผมครับ หายไปนานครับกลับมาขับที่เดิมครับ โอ้ยออกได้ไหมเนี่ยโอ้ได้พอดี เฮ้ยออกไม่ได้นะน่ะเดี๋ยวผมต้องโทรตามให้เขามาขยับรถให้อีก นี่เขาจะวน เข้าไปเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับรถก่อนจะออกก็จะมาเติมน้ำมันที่บริษัทครับมีน้ำมันถังใช้เองเห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่เติมเดี๋ยวผมก็จะมาเติมเหมือนกัน โอ้ผมออกไม่ได้เลยนะเนี่ย ออกไม่ได้เลย นี่ครับรถผมจอดอยู่นู่นเห็นไหม 5037เราจะถอยให้ดูครับนี่พี่เขาจะถอยตรงๆมา <coughs> โน่นที่ข้างหลังจะตรงรถกระบะจอดนั่นจะเป็นที่ล้างรถครับ มีล้างกันเองครับ โอ้คันนี้นิดเดียวเองอ่ะโอ้ไม่งั้นออกได้เนี่ยออกไม่ได้เลยนิดเดียวเอง สูสีนะเนี่ย ผมดูก่อนสูสีเนี่ยน่าจะออกได้อยู่นะ จะติดหน้ารถแกหน่อยหนึ่งนะเนี่ย จะเข้ากระจกน่าจะออกได้นะ เดี๋ยวผม ตามคนมาขยับให้ก่อน ให้เดี๋ยวผมฟรีเครื่องก่อนลมน่าจะหมด ตัดป๊อกแป๊กก่อน ครับเออพี่อ่ะ
เออจะไปนี่ใช่ไหม
โกบอนไปเปล่า
ไปโกบอนเดี๋ยวจะไปเอารถที่ศูนย์ด้วยจะขี่รถไปด้วย
ไป
น่าจะไปลงตรงหนองแฝกเนี่ย
อ๋อไป
ศูนย์วอลโว่เนี่ย
เดี๋ยวผมเติมมากก่อนนะ
เออ
โอเค
อันนี้รถพี่สนบ้างเนี่ย
เออพี่ตามให้ผมหน่อยดิ กุญแจไม่อยู่พี่ตามให้ผมหน่อยผมไม่รู้เหมือนกัน มันนิดเดียวถ้าเกิดถอยไปนิดเดียวก็ได้แล้ว
โอ้รถ สุรชัย เดี๋ยวโทรให้
ครับครับครับ
รอด้วยนะเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนแป๊บ
ครับครับเดี๋ยวผมเติมมันอยู่นี่นะ
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวตีเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันโอ้ย ไม่ขึ้นหรอกเกียร์ว่างอยู่แล้ว มั่นใจครับ นี่เป็นเกียร์มือ ไอ้ยาติดพอดี เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคันนี้ให้เพื่อนๆดูกันครับ เดินเช็คก่อนรอบนึงเดี๋ยวก็เอาไปเช็คที่ shop อีกทีครับพอดีที่บริษัทมี shop ให้เราเช็ครถก่อนออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยครับ นี่เป็น ตอนที่ผมขับครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มาถ่ายพาชมร้านเฉยๆแล้วจอดนี่นะครับดูช่องจอดเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตอนถอยเข้าซองนะครับ ให้ คนใหม่ๆหรือว่าเพื่อนๆได้ชมครับตอนที่ว่า นะห่างนิดเดียวครับมันจะ ถอยประมาณ45องศานะครับถอยเฉียง45องศา ถอยเข้าซองก็จะได้ความรู้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ได้ชมอีกรอบครับ วันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับขอถ่ายคลิปไปจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาจบมาเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ถ่ายเดินทางไปแม่สอดนะครับ รับชมคอยติดตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด ติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อไปขอบคุณครับ